อ่าก็สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้ครูจะมาบอกแนวข้อสอบนะครับ ในการใช้ในการสอบนะครับ ข้อสอบปลายภาค สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ อ่าก็หวังว่าทุกคนจะต้องทำข้อสอบให้มันได้นะครับ แล้วก็ให้ได้ดีด้วยนะครับ ไม่ใช่ทำแค่ได้แล้วไม่ถูกต้องนะครับ อ่าข้อสอบนะครับมีด้วยกัน หกสิบ ข้อนะครับ เนื้อหาเรามีด้วยกัน สี่ บทเลยนะครับ ก็คือบทที่ในไอ้บทที่นะครับ บทที่ สี่ ห้า หก และ เจ็ด นะครับ บทที่ สี่ ก็คือโครโมโซมและสารพันธุกรรมนะครับ บทที่ ห้า ก็คือการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม บทที่ หก เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ นะครับ แล้วก็บทที่ เจ็ด ก็คือวิวัฒนาการ ซึ่งทั้ง สี่ บทนี้นะครับ ครูออกข้อสอบรวมกันแล้ว หกสิบ ข้อนะครับ ก็แบ่งเป็นบทที่ สี่ บทที่ ห้า เนี่ยรวมกัน สามสิบ ข้อ แล้วก็บทที่ หก กับบทที่ เจ็ด รวมกันอีก สามสิบ ข้อนะครับอ่ะย้ำครับ มีข้อกาอย่างเดียวนะครับ หกสิบ ข้อ ง่ายครับ แค่เลือกให้ถูกต้องแล้วก็กาลงไปนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เรามาลองดูแนวข้อสอบกันแล้วกันนะครับ ใน part สามสิบ ข้อแรกนะครับ ก็คือบทที่ สี่ กับบทที่ ห้า เนี่ย บอกเลยนะครับว่าเราเคยเจอมาแล้วนะครับ เราอาจจะหากันจนเจอนะครับ แล้วก็พบเจอกันมาแล้ว คนที่เคยเห็นก็อาจจะมองว่าโหยง่ายมากเลยนะครับ แต่คนที่เคยเห็นและจำไม่ได้นะครับ ก็อาจจะบอกว่ามันยากจังเลยนะครับ อ่ะ เราก็มาดูแล้วกันนะครับ แนวข้อสอบนะครับ อ่ะ เราไปเราต้องรู้จักนะครับคำว่ายีนและโครโมโซมเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ไปดูสมบัติสมบัติของสารพันธุกรรมนะครับ ข้อใดไม่ใช่สมบัติของสารพันธุกรรมอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมาดูแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูนะครับว่า ดี เอ็น เอ เราเนี่ย ในหนึ่งนิวคลีโอไทด์ของ ดี เอ็น เอ เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ถ้าใครจำได้ใช่ไหมครับ มันจะต้องประกอบประกอบไปด้วยน้ำตาล ฟอสเฟต แล้วก็ไนโตรเจนัสเบสนะครับ อ่า ซึ่งสิ่งนี้เราก็ต้องจำให้ได้นะครับ ทีนี้เราไปดูกระบวนการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะครับ กระบวนการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ เนี่ย มันมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าอะไรนะครับ ในการช่วยแยกสาย ดี เอ็น เอ ออกจากกัน อ่า ก็ไปทบทวนนิดนึงนะครับ น่าจะทำได้นะครับ เอนไซม์ที่ชื่อว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ขึ้นต้นด้วย <coughs> เฮอ เฮอ สักอย่างหนึ่งนะครับ เนาะ ไปดูกันนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็ไปดูนะครับว่าในการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ย มันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ย้ำนะครับ ข้อที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ และโปรตีนเนี่ยมีอยู่หลายข้อพอสมควรนะครับ ไปทำความเข้าใจนะครับ ไปดูรหัสนะครับ รหัสที่ใช้ในการหยุดการสังเคราะห์โปรตีนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รหัสเริ่มต้นนะครับ ในการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ย มันคือตัวไหนนะครับ อ่า เนื้อหาต่อไปนะครับ เราไป นึกถึงคนที่ศึกษานะครับ โครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะครับ ก็คือ วิสกินและแฟรงคลินเนี่ย เขาทำการศึกษาโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ เนี่ยด้วยการใช้เทคนิคใดนะครับ ข้อนี้ง่ายๆนะครับ ไปดูแล้วกันนะครับ ทีนี้เรานึกถึงการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ย้อนกลับนิดนึงนะครับ การสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันจะมีสายสองสายใช่ไหมที่มีการสังเคราะห์แตกต่างกัน เนาะ ไปดูครับว่าสายสองสายเนี่ยสายหนึ่งเป็นสาย สายอะไรนะสาย leading หนึ่งสาย lagging ไงครับ เราก็ต้องแยกแยะให้ได้นะครับ คำว่าสาย leading ก็คือสายที่มันมีการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ เป็นสายยาวต่อเนื่องนะครับ ส่วนสาย lagging ใช่ไหมครับ ก็เป็นสายเป็นช่วงสั้นๆสั้นๆ อ่าทีนี้เราก็ไปดูให้เส้นชิ้นส่วนสั้นๆนั้นน่ะมันจะมีเอนไซม์ใดนะครับ ที่มาช่วยในการเชื่อมต่ออ่านี่ก็ได้อีกหนึ่งข้อนะครับเอนไซม์ที่ชื่อว่าอะไรนะครับไลเกสใช่ไหมครับไลเกสเนี่ยมันมาเชื่อมต่อสายสั้นๆนะครับ ทีนี้ อ่าเราก็ไปเรื่อยๆนะครับครูอาจจะไม่ อธิบายเยอะนะครับในของ part นี้นะครับเพราะย้ำว่า สิ่งที่เราเคยเจอมาแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราก็ไปดูนะครับโครโมโซมของคนเราเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับมี มีสัญลักษณ์ในการเขียนแบบไหนอะไรเงี้ยครับ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ เราไปนึกถึงพันธุกรรมแบบต่อเนื่อง นะครับมันเป็นยังไง พันธุกรรมแบบไม่ต่อเนื่องมันเป็นยังไงนะครับแยกแยะให้ออกนะครับ อ่าแล้วก็ มีการคำนวณหานะครับเซลล์สืบพันธุ์นะครับเมื่อมี ยีนที่มี มีจีโนไทป์อะไรเงี้ยครับเราต้องคำนวณหาเซลล์สืบพันธุ์ให้ได้นะครับ ถ้าใครจำได้นะครับก็คือใช้สูตร สอง ยกกำลัง n นะครับถ้าจีโนไทป์นั้นเป็น heterozygote ก็คือ n ก็คือ จำนวน ยีนที่เป็น heterozygote ใช่ไหมครับก็คือต้องมีอักษรแตกต่างกันเนาะก็ใช้สูตร สอง ยกกำลัง n สมมุติถ้าเป็น heterozygote เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน อยู่สามใช่ไหมครับเราก็ใช้สองยกกำลังสาม ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับสองคูณสองคูณสองก็คือเท่ากับแปดนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ไปดูเนาะ ทีนี้เราก็เข้าสู่ part ที่สองนะครับอีกสามสิบข้อหลังนะครับก็คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ข้อสามสิบเอ็ดถึงหกสิบ ก็จะเป็นเนื้อหาของบทที่หกกับบทที่เจ็ดนะครับ บทที่หกก็คือเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ ถ้าใครจำได้นะครับเราก็จะไปดูนะครับว่าเฮ้ย อ่า พูดถึงเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับเทคโนโลยีชีวภาพหมายถึงอะไรนะครับ พูดถึงพันธุวิศวกรรมคืออะไรใช่ไหม อ่าไปดูความหมายเลยแล้วกันนะครับ อ่า ดี เอ็น เอ ที่นำมาสร้างสาย ดี เอ็น เอ สายผสมเนี่ยต้องมีลักษณะเป็นยังไงนะครับไปดูนะครับส่วนนี้นะครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็นึกถึงนะครับพันธุวิศวกรรมบางอย่างที่เป็นขั้นตอนของการผลิตอินซูลินนะครับ มันมีวิธีการยังไงนะครับ ไปศึกษานะครับ อ่าทีนี้ไปดูคำว่าความหมายของว่าลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ นะครับ ลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ มันคือลายพิมพ์ของสารพันธุกรรมที่เป็นรหัสข้อมูลภายในเซลล์ที่มีลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคลใช่หรือไม่อะไรเงี้ยครับ ไปดูเนาะ อ่าทีนี้เราก็ ไปดูนะครับบทสุดท้ายนะครับ ก็คือบทที่เรียกว่าวิวัฒนาการ ไปดูความหมายครับคำว่าวิวัฒนาการคืออะไรนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ โครงสร้างที่ครูให้ดูใช่ไหมครับ มีหลักฐานของการศึกษาวิวัฒนาการ แล้วก็มันมีสไลด์หนึ่งที่เป็นโครงสร้างของ ปีกค้างคาว แขนเราเนี่ยครับ มันมีโครงสร้างที่เป็นยังไงกันนะครับ มันเป็น heterozygous structure หรือเปล่านะครับ หรือว่า homologous structure นะครับ เราไปดูครับคำว่า homo ก็คือมันมีโครงสร้างเหมือนกัน แต่หน้าที่ต่างกันใช่ไหมครับ อ๋อ ก็ไปดูแล้วกันนะครับ เปรียบเทียบแขนเรากับครีบปลาวาฬเนี้ยมันจะอยู่ในหัวข้อไหนนะครับ ต่อไปนะครับเรา ไปดูนะครับ ปรากฏการณ์นะครับที่จำเป็นต่อการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะครับ อ่า เราไปดูนะครับ แล้วก็ไปดูปัจจัยนะครับที่ทำให้ลักษณะของสัตว์บนหมู่เกาะกาลาปากอสเนี่ย ที่เป็นชนิดเดียวกันมีความแตกต่างกันเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ นี่คือเป็นการศึกษาของ ชาญดาวินใช่ไหมครับที่เขาได้ไปค้นพบเนาะสัตว์ชนิดเดียวกันแหละ แต่อยู่แตกต่างเกาะกันเนี่ย มันทำยังไงถึงพบว่าเฮ้ยทำไมสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน แต่มันมีความแตกต่างกันได้อย่างไรนะครับ อ่าทีนี้ เราไปพูดถึงนะครับเนื้อหาของเกี่ยวข้องกับประชากรเนาะประชากรเนี่ยเนื้อหาส่วนนี้นะครับก็คือเราให้เราไปดูนะครับ ภาวะสมดุลของฮาร์ดี้ไวเบิร์กนะครับมันจะมีมันจะมีสมการ แล้วก็คำนวณหาจำนวนประชากรได้นะครับ ซึ่ง part นี้เราอาจจะขาดไปนิดนึงแต่อยากฝากให้เราไปศึกษานะครับ มีอยู่ประมาณสองข้อนะครับ ไปลองทำให้ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะพูดถึงนะครับสิ่งมีชีวิตในสปีชีส์เดียวกันนะครับ จะแยกเป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่เมื่อใดนะครับ เราต้องลองดูนะครับ อย่างเช่น ในวันหนึ่งนะครับ มนุษย์เราเนี่ยเฮ้ยมันจะมีระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ เราคิดว่าเราจะสามารถแยกเป็นสปีชีส์ใหม่ได้ไหมนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากกลไกใดนะครับ อ่ะทีนี้ เราก็ไปดูนะครับว่า สายวิวัฒนาการใดนะครับที่เป็นไปไม่ได้นะครับ เราก็ลองดูว่าเฮ้ยสายวิวัฒนาการเนี่ยของสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะครับอ่าอย่างเช่น แมลงมีปีกนะครับ มันจะวิวัฒนาการไปเป็นนกได้ไหมอะไรเงี้ยครับหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานวิวัฒนาการไปเป็นนกได้ไหมนะครับ หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยวิวัฒนาการไปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้ไหมนะครับ หรือว่าสัตว์ปีกวิวัฒนาการไปเป็นกลุ่มของไพรเมทได้ไหมนะครับ ให้วิเคราะห์ดูว่าเฮ้ย อะไรที่มันใกล้เคียงกันมากที่สุด ก็แสดงว่ามันเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ เราลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ อ่าแล้วเราก็ไปดูนะครับ มนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอย่างไรนะครับ มนุษย์ในปัจจุบันเราเนี่ยมีชื่อนะครับ ทุกคนบนโลกเราเนี่ย เราจะถูกเรียกนะครับ เป็นสปีชีส์เดียวกันหมดนะครับ ก็คือโฮโม อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไปลองดูแล้วกันนะครับ อ่าก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะทำข้อสอบได้นะครับ หากว่าแนวข้อสอบนี้มีประโยชน์ หรือมีโทษทำให้เราอ่านหนังสือ ก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจดู ดูหนังสือนะ อย่าเล่นแต่โทรศัพท์เอ่ยนะครับโอ้สัมผัสดีมากนะครับ อ่ะ ขอให้ทุกคนทำข้อสอบได้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ